ห้าหัวเรือลากจูงนะคะท่านผู้ชมว้าว ละเลียดละเลียดหน้าแพอยู่หนึ่งลำนะคะ เอียงทะเล วันนี้ใช้เรือลากถึงเจ็ดลำนะคะดึงหน้าดึงหน้าห้าขนับข้างหนึ่งนะคะหลังคาสีม่วง ตรงท้ายหนึ่งนะคะ วิ่งทวนกระแสน้ำตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยา สมุทรปราการยาวมากรุงเทพยาวมานนทบุรีปทุมธานีมาถึงอยุธยาก็สามวันสามคืนท่านผู้ชม สามวันสามคืนนะก็จะมาถึงอยุธยา วิ่งทวนกระแสน้ำตลอดเส้นทางค่ะ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางก็ ทวนกระแสน้ำเช่นกัน อันนี้ด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชม โอ้สไลด์โค้งสวยๆได้ยินเสียงน้ำไหมท่านผู้ชมเสียงน้ำดังมาก เรือวอตับมงคลเรือลำใหญ่นะคะท่านผู้ชม ติดแอร์มีห้องครัวห้องน้ำชั้นนอน อย่างนี้ก็เรียกเรือสองชั้นค่ะ ด้านล่างก็เป็นห้องครัว ห้องน้ำพร้อม พัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องเครื่องเรือไม่ต้องพูดถึงแรงแน่นอน ด้านบนหลังคาก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ เวลาไม่มีไฟฟ้าก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์สบายๆเลยนะคะ ช่วงกลางวันนี้สบายมากเปิดแอร์ <laughs> อุ้ยฟินมากอยู่ชายแม่น้ำนี่ เย็น <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ขอพาขอให้ท่านผู้ชมอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปแล้วนะคะ